มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย SOLAYE ONLY คนเดิมอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะจ๊ะ โอเคครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ เราจะเป็นวันที่เปิดบอสตัวใหม่ครับ รัชทายาททมิฬนะครับ ไปดูกลยุทธ์มันก่อนเลยครับ รัชทายาททมิฬนะครับ มันจะส่งผลสถานะเผาไหม้แล้วก็ติดตาบอดครับ เราต้องเอาเอเรียล Awake ไปกันตาบอดนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม cooldown เราต้องเอาอุซ่งไปเพิ่มไปการเพิ่ม cooldown ครับ ซึ่งการเพิ่ม cooldown ตรงเนี้ยมันจะเพิ่ม 50 วิครับ ฉะนั้นจำเป็นต้องเอาอูซ่งไปครับ นะ เอารีจิ้งไปตอบโต้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเพิ่มตั้ง 50 วิเลย แล้วก็เป็นการโจมตีทางกายภาพครับ ทั้งหมดนะครับ โอเคเนาะ ไป สำหรับ พลังพิเศษของวันนี้คือลดความเสียหายจากการโจมตีทางเวท 30% ครับ แล้วก็ฝั่งผมที่ผมจะเอาไปเนี่ย ตัวทำ damage หลักคือจูปีครับ จูปี Awake เนาะ ก็ใส่ประดับ crit damage แล้วก็ ประดับ Death ครับ ดันวันนี้มันรับสถานะ Death นะครับ ถ้าเกิดจูปียิงติด Death มันจะขึ้นดอก Death ด้วยหลายหมื่นอยู่มั้ง สักประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ต่อมาคือเอเรียล Awake ครับ ต้องมีเอเรียล Awake ครับ เพื่อเอามากันตาบอด 6 turn ครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสติด crit อีก 40% ครับ ส่วนตัวเอเรียลมันเองเนี่ย มันต้านทานความเสียหายทางกายภาพอยู่แล้ว 4 turn นะครับ แล้วก็ skill ปลุกพลังคือ reset cooldown ของฝั่งเราทั้งหมดครับ แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับฝั่งเราอีก 50% เท่ากับเดลโลนน่ะ 3 turn ครับ นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะข้ามขีดจำกัด ต่อมาคืออุซ่งครับ อุซ่งนี่ผมไม่มีของเลย คือเอามาใส่เพื่อกัน cooldown อย่างเดียวครับ นี่ครับ skill นี้ มอบ buff ต้านทานการเพิ่ม cooldown 4 turn ครับ ก็คือเอามาการเพิ่ม cooldown ต่อมาคือ S ครับ S เนี่ยผมเอามาเร่งความเสียหายจาก skill นี้ครับ แล้วก็ skill ล่างของ S อยู่แล้วก็เพิ่มอีก 50% ครับ ต่อมาครับคือราเชลครับ ราเชลก็เอามาลด damage กับลดพลังโจมตีกับลดพลังป้องกันของมันเนาะ แล้วก็เอามาเพิ่มตอบโต้ให้กับทีมเราอีก 50% ครับ โอเคครับทีมก็ประมาณนี้ skill ครับก็ใช้เหมือนการตีบอสที่ผมใช้ ทั่วๆไปเลยนะครับ โอเคครับพร้อมครับ แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นจูซี่ครับ เพิ่มอีก 8% ครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสที่คีอีก 8% มาโอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าครับผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งครับ คือเอเรียลเนี่ย ตอนที่ครบ 4 นาทีอ่ะบอสมันจะใช้ skill อมตะครับ ให้เราใช้ skill บนเอเรียลครับ เพื่อลบ buff บอสออกนะครับโอเคไหม ไปลุยกันเลยครับ ครบ4นาทีปุ๊บบอสมันจะ buff ครับ ติด death ติด death ครับโอ้โหถือว่าดวงดีมากนะครับติด2ดอกเลย ครบ4นาทีใช้ skill บนเอเรียลนะครับ เพื่อล้าง buff บอสนะครับบอสมันจะใช้ skill ต้านทาน damage skill นี้แหละครับเพิ่ม cooldown 50 วิครับต้องเอาอุซงมากันครับอุซงนี่ผมไม่มีของครับนะก็ตามมีตามเกิดครับ จะคือสะท้อน damage มา 1,000 ครับสะท้อนแรงมากบอกเลย อ่ะจูปีนั่งยองครับ buff ครับเรียบร้อย โอเค ใช้ skill ล่างเอเรียลดีกว่า อันนี้คือผมจะเร่งให้ เอเรียลใช้ skill Awake นะครับ เพราะมันจะเพิ่ม damage อีก 50% ครับเท่ากับเดลโลนเลย ขอเร่ง skill ของเอเรียลหน่อยเร็ว อ้าวอุซงตายแล้วครับช่างมัน เดี๋ยวเอเรียลก็จะใช้ skill Awake ได้แล้วครับ รอแป๊บนึง ใช้ได้ยังใช้แล้วใช้เลย ไม่ต้องรอครับเห็นไหม มันจะ reset cooldown ฝั่งเราแล้วก็เพิ่ม damage อีก 50% ครับ เพิ่มค่าความเสียหายครับ เท่ากับเดลโลนจูปี้ยิง เท่าไหร่เอ่ย200,000 200,000 218,000นะครับเมื่อกี้ ดูเวลาดีๆนะครับครบ4นาทีใช้ skill บนของเอเรียลนะครับอย่าลืม ผมเป็นหวัดน้ำมูกไหลหน่อยขออภัยนะครับนะช่วงนี้อากาศแม่งแปรปรวนใหม่กลางวันก็ร้อน ตอนกลางคืนแม่งก็หนาวนะครับติด death ไป1ดอกเมื่อกี้ลืมพูดนะครับ3นาทีแล้วครับ เตรียมใช้ skill ลบ buff ของเอเรียลครับ จุปียิง 200,000 มา ผมขอ2 ล้านนี่ผมพอใจแล้วครับผมไม่เอาอะไรมากจุปียิง3นาที30วิครับ ราเชล หวดเข้าไปหลาน7ครับ จะ4นาทีแล้วดูเวลาดีๆนะครับ โอ้จะตายตอบโต้หน่อย โอเค บอส buff ไปยัง เอ้า ไม่ buff สักทีวะ buff ละนี่ไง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  skill นี่นะครับ ลบ buff ครับ skill บนเอเรียลครับ ลบ buff ออก บงครับนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ลบ buff ของเอเรียลนะครับ มันจะตีไม่เข้านะครับ ต้องใช้ skill บนของเอเรียลนะครับ สักดอกก็ยังดีก่อนจากกัน เอ้าจูปี้ยิง ยิงยิง จะ5 นาทีแล้วเร็วๆ2 ล้านแล้วครับ โอเคครับ พอใจแล้ว โอเคได้อีกดอกก็ยังดี มา2,100,000ตาย กูตาย ก่อนจากกันขอสับสักหนึ่งที เพลงดาบพาจันทา โอเค นะครับ เห็นไหมมัน buff อีกอะ แม่งโคตรไวเลยลบ buff เว้ย ลบเข้าไป ลบเข้าไปนะครับ นี่ครับคือเอเรียล ถ้าไม่มีเอเรียลนี่ไม่รู้จะทำยังไง บอสตัวเนี้ย ตายเจอสะท้อนครับ ตายตัว ได้ได้ได้ ถ้าจูปี้ของผมแรงกว่านี้มันคงจะได้ดีกว่านี้นะครับนะ ก็ต้องอัดไปที่จูปี้อีกครับ จูปี้ยังบวก7อยู่เลยครับนะ <laughs> ไม่มีตัวให้บวกเว้ย โอเคครับ 2,174,350นะพูดเต็มทำไมนะครับ ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับบอสสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันครับ หวังว่ามันจะได้อะไรมากขึ้นนะเนาะโอเคครับ บ๊ายบายครับ เอาเจอคลิปหน้าต่อไปครับ See you again tomorrow.
I get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。